เราจะมาอัปเดตถึงความเคลื่อนไหวในภาวะตลาดทองคำกันนะคะ ก็จะพูดคุยกันเป็นประจำกับทางบริษัท YLG Bullion International จำกัดนะคะ วันนี้คุณเบญจมามาอิน ผู้อำนวยการของฝ่ายวิเคราะห์ของ YLG ก็จะมาให้ทิศทางการลงทุนในส่วนของตลาดทองคำกันด้วย เพราะว่าอย่างที่บอกแล้วค่ะว่าเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยอยากจะให้จับตาเรื่องของการประชุมของเฟดที่จะเกิดขึ้นในวันที่
อือฮึ ครับ อืม
2-3 พฤศจิกายนนี้นะคะ เพราะว่าน่าจะมีผลต่อราคาทองคำไม่น้อยเลย
ครับ นะครับต้องบอกว่าเอ๊ะราคาที่ดูเหมือนยืนได้1,800ได้วันหนึ่งตอนนี้หลุดอีกแล้วเอ๊ะตรงนี้มันรอสัปดาห์หน้าหรือเปล่าและสัปดาห์หน้าจะเป็นตัวชี้วัดทิศทางของราคาทองคำได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวพูดคุยกันนะคะกับคุณเบญจมามาอินค่ะผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัท YLG Bullion International จำกัดนะคะคุณเบญจมาอยู่ในสายแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณอารียนันท์สวัสดีค่ะคุณสุภชัยค่ะ
ครับแหมสวัสดีครับคุณเอนะ <laughs> คุณเบญจมาครับขออภัยฮะคุณเบญจมาดูแล้วเนี่ยวันก่อน ทองคำขึ้นมายืนเหนือ1,800ได้แค่วันเดียวเองล่าสุดหลุดอีกแล้วเนี่ยฮะเอ๊ะตรงนี้เนี่ยทองคำถูกอะไรกดดันอยู่นะฮะ
อ๋อแน่นอนค่ะมีแค่ประเด็นเดียวเท่านั้นที่ตลาดกำลังรอคอยอยู่แล้วก็เป็นอุปสรรคสำคัญสำหรับการปรับตัวขึ้นของทองคำค่ะไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
เฟดเป็นตัวการสำคัญทั้งในแง่ของการผลักดันให้ทองคำปรับตัวสูงขึ้น
ครับ อือหือ
รวมถึงปรับตัวลดลงด้วยนะคะแนวโน้มจุดยืนการดำเนินนโยบายการเงินของเฟดอย่าลืมว่า
ครับ อือหือ
ทั่วโลกผ่านพ้นเรื่องของโควิด -19 ไปแล้วเศรษฐกิจสหรัฐฟื้นตัวขึ้นแล้วนะคะเฟดกำลังจะเปลี่ยนจุดยืนจากผ่อนคลายเป็นพิเศษเริ่มถอนคันเร่งแล้วนะคะ
ครับ อืม อือหือ
ค่อยๆ taper หรือว่าลดตัว QE จนกระทั่งในที่สุดแล้วค่ะเฟดก็จะลงท้ายด้วยการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแน่นอนสัปดาห์หน้ามีการประชุมเฟดในวันอังคารวันพุธนะคะซึ่งตลาดคาดการณ์เรียกได้ว่าแทบจะ
ครับ อือหือ อืม ครับ
100% เต็มเลยนะคะว่า
อือหือ
ถึงแม้เฟดจะคงดอกเบี้ยแต่ตลาดมองว่ายังไงซะครั้งนี้เฟดจะต้องมีการ
อืม อืม
announce หรือว่าประกาศอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับแผนการปรับลด
อืม อืม
วงเงิน QE รายเดือนนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นค่ะจุดนี้เองเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ทองคำเนี่ยร่วงลงมาเป็นระยะถ้าถามว่าอะไรที่หนุนทองกับอะไรที่กดทองก็มาจากต้นเหตุเดียวกันคืออัตราเงินเฟ้อค่ะทองพุ่งขึ้นไปได้เพราะว่าตลาดกังวลเรื่องของเงินเฟ้อนะคะ
อืม อืมครับ ครับ
กลัวว่ามันจะเกินความควบคุมก็มีบางส่วนเนี่ยเข้ามาซื้อทองในฐานะ
อืม อืม
สินทรัพย์ที่ช่วยป้องกันความเสี่ยงจากเรื่องของเงินเฟ้อแต่ในอีกด้านหนึ่งค่ะเงินเฟ้อที่พุ่งขึ้นแบบนี้ตลาดก็มองว่าเฟดอาจจะไม่อยู่เฉยนะคะเฟดอาจจะใช้วิธีการขึ้นดอกเบี้ยในอนาคตอาจจะมีการขึ้นดอกเบี้ยเร็วกว่าที่คิดเอาไว้เพื่อกระจัดการพุ่งขึ้นของเงินเฟ้อซึ่งในอีกด้านหนึ่งค่ะ
ครับ ครับ
มันก็เลยเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดแรงขายในตัวตลาดทองคำเป็นระยะค่ะ
ครับครับเอ๊ะคุณเบญจมาครับถ้าดูแล้วเนี่ยโอเคละสัปดาห์หน้ายังไงก็ชัดเจนเรื่อง QE ลดแน่ๆจะลดเท่าไหร่ มันมีอย่างนี้ครับว่า มันมีการคาดการณ์ไหมครับว่าถ้าเกิดว่าลดแบบ ภาพเหมือนครั้งที่แล้วเลยฮะลดทีเดียวเลยหรือว่าค่อยๆรินออกมาหรือว่าอาจจะมีวิธีการอื่นๆฮะตรงนี้เนี่ยในแง่ของผลกระทบ ทางลบหรือทางบวกของทองคำเนี่ยจะแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนอย่างไรไหมครับ
แตกต่างกันค่ะ อย่าลืมว่าการลดแบบค่อยเป็นค่อยไปก็จะทำให้การยุติ QE เนี่ยล่าช้าออกไปนะคะ
อืม
แต่ถ้าเขาลดวงเงินแบบ
อืม
aggressive นะคะ ลดเร็ว ลดในวงเงินที่เยอะกว่าที่ตลาดคาดการไว้ นั่นแสดงว่ามาตรการ QE จะยุติเร็วกว่าที่คาด อย่าลืมว่าการยุติ QE นั่นหมายถึงว่าการขึ้นดอกเบี้ยก็จะตามมานะคะ ยิ่งยุติ QE เร็ว การขึ้นดอกเบี้ยก็จะตามมาเร็วกว่าเดิม ซึ่งจะเป็นคีย์หลักที่จะส่งผลต่อทองคำในอนาคตนะคะ ดังนั้นการประชุมรอบนี้เนี่ยเราก็ต้องรอดูค่ะว่าเฟดจะลดวงเงิน QE อย่างไรนะคะ ตลาดมองว่าเฟดอาจจะค่อยๆลดนะคะ
ครับ
ลดวงเงินต่อเดือนประมาณ 10,000 ล้านดอลลาร์นะคะ แล้วจะทำให้โครงการ
อืม
QE ยุติลงในช่วงกลางปีหน้า ซึ่งหลังจากกลางปีหน้าเนี่ยเฟดก็อาจจะมีโอกาสขึ้นดอกเบี้ยอย่างเร็วสุดในช่วงปลายปี
ครับ
หรืออาจจะเป็นปี 2023 ตาม dot plot นะคะ แต่โดยรวมถ้าหากว่าพลิกโผค่ะเฟดมีการเซอร์ไพรส์ด้วยการปรับลดวงเงิน QE รายเดือนแบบ aggressive ไปที่ตลาดคาดการเอาไว้ นั่นแสดงว่าการขึ้นดอกเบี้ยอาจจะตามมาเร็ว ซึ่งถ้าหากว่าเป็นแบบนั้น การปรับตัวลงของทองคำก็จะเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันค่ะคุณสุภชัย
อืมครับ
ก็ช่วงระหว่างที่ต้องรอผลการประชุมของเฟดเนี่ยนะคะแล้วถ้าจะลงทุนในทองคำเนี่ยเราจะมีกลยุทธ์การลงทุนยังไงดีคะคุณเบญจมาคะ
เล่นสั้นนะคะ ตอนนี้ทองคำดีดตัวขึ้นได้เป็นระยะแต่ขายให้ทันนี่คือ
อืม
คีย์หลักค่ะ ขึ้นขายลงซื้อ แต่
ค่ะ
อ่า
การลงของแรงทองคำค่ะ จุดในการเข้าซื้อก็จะมีแนวรับสำคัญสำคัญที่ต้องจับตามองนะคะ
ครับ
เราก็จะมีแนวรับที่ถ้าหลุดปุ๊บเนี่ยทองพูดง่ายๆว่าอาจจะเสียทรงนะคะ ก็ไม่ต้องซื้อนะคะ
ครับ
แนวรับที่ว่านั้นนะคะ อยู่ในโซนประมาณ 1,782 1,778 USD นี่คือฐานของทองคำค่ะ
ครับ
ไม่หลุดยังมีโอกาสที่เขาจะมีการดีดตัวกลับในช่วงสั้น ซึ่งเรายังพอทำกำไรในทิศทางขาขึ้นได้
อืม
แต่การหลุดระดับ 1,778 1,782 อาจจะทำให้ราคาเกิดแรงขายตามทางเทคนิค ซึ่งจะเปิดแกลบให้ทองคำมีโอกาสลงมาได้อย่างน้อยๆอีก 10-20 เหรียญเลย เพราะฉะนั้นค่ะคำแนะนำวันนี้ระยะสั้นๆนะคะ ไม่หลุด 1,782 1,778 นะคะ เข้าซื้อทำกำไรระยะสั้นนะคะ หลุดประมาณ 1,778 1,776 stop loss ออกไปก่อนนะคะ หรือใครที่ยังไม่ซื้อให้ถอยจุดซื้อไปยังแนวรับถัดไปบริเวณ 1,758 เลยนะคะ
อืม
ใครซื้อเอาไว้ดีดตัวขึ้น ดีดไม่ผ่าน 1,795 1,800 เหรียญ ขายทำกำไรออกไปก่อนลดความเสี่ยง พยายามถือสถานะให้น้อยที่สุดก่อนการประชุมเฟดสัปดาห์หน้าค่ะ ยกเว้นว่าทองเนี่ยมีแรงซื้อจนสามารถดีดกลับขึ้นไปยืนเหนือ 1,800 เหรียญได้ ก็อาจจะ hold position ต่ออีกสักระยะหนึ่งเพื่อรอขายบริเวณแนวต้านถัดไปที่ 1,810 ถึงประมาณ 1,813 US dollarค่ะ
อืมครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นกลยุทธ์ระยะสั้นๆระหว่างรอผลเฟดในช่วงของสัปดาห์หน้านั่นเองนะครับ ครับเอา
ถูกต้องค่ะ
ครับเอาละฮะขอบพระคุณมากนะครับคุณเบญจมาครับ
ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับนะฮะ
คุณเบญจมามาอินนะคะผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัท YLG Bullion International จำกัดค่ะ
ก็ถึงบอกว่าตอนนี้ ทองคำจะเคลื่อนไหวอย่างไรนะตัวการสำคัญเลยเฟด
ใช่
สัปดาห์หน้านะครับว่าจะลด QE แบบไหนจะลดแบบฮวบฮาบหรือเปล่า
ค่ะ
หรือว่าจะลดแบบค่อยเป็นค่อยไปอันเนี้ยถ้าลดฮวบฮาบแน่นอนมันก็จะมีผลต่อราคาทองคำค่อนข้างจะหนักอยู่นะฮะแต่อย่างไรก็ตามฮะมีการคาดการณ์นะครับว่าอย่างที่คุณเบญจมาบอกว่าอาจจะเป็นลักษณะของการค่อยๆลดนะก็ค่อยๆลดลงไปแล้วก็อาจจะสิ้นสุดก็ประมาณสักกลางปีหน้าอันนี้เป็นการคาดการณ์นะ
ค่ะ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะอย่างที่คุณเนียนันถามตอนท้ายน่าสนใจนะครับว่าอ้าวระหว่างรอนี่แหละกลยุทธ์จะทำยังไงดีนะครับ
เออ คุณเบญจมาแนะนำแบบนี้บอกว่าเอาระยะสั้นๆเนี่ยนะคะก็คือขึ้นขายลงซื้อกันไปก่อนคือซื้อเก็งกำไรกันระยะสั้นๆแล้วกันแนวรับที่คุณเบญจมาให้ไว้ก็คือ 1,782 ถึง 1,778 คือถ้าไม่หลุดจากนี้เนี่ยมันก็ยังพอซื้อได้นะคะ
ก็คือถ้าไม่หลุดนะแต่ถ้าหลุดมันจะเสียทรง
เออ เออ
แล้วก็ไปรับกันอีกทีนู่นเลยฮะ 1,758 เลยก็ลึกเลยทีเดียวนะครับอย่างไรก็ตามในทางตรงกันข้าม
ใช่ค่ะ อืม
หากขึ้นไปทะลุไปถึงนู่นนะฮะจุดขายก็อยู่ประมาณสัก 1,795 เป็นแนวต้านนะฮะ 1,800 อะไรประมาณนั้นแต่ถ้ายืนได้อันนี้อาจจะถือไว้สักนิดหนึ่งเผื่อนะเพราะว่ามีแนวต้านสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือ
เออ
1,810 เหรียญด้วยกันนั่นเองนะครับ
นะอ่ะก็เป็นกลยุทธ์การลงทุนในตลาดทองคำในช่วงนี้กันนะคะ